ขนมชวนสยองขำไม่ออกอ้วกออกแทนจนชาวเน็ตบอกเป็นขนมสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นโพสต์ที่กลายเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเมื่อได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์ภาพและคลิปขนมของจีนที่หลังจากได้มีการเทออกมากลับมีหนอนอยู่ในถุงขนมหลายตัวลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคพร้อมระบุข้อความว่าซื้อมาจากร้านขายขนมของจีนขอแก้สถานที่ค่ะชั้นหนึ่งโครงการ The Forest รังสิตแนบรูปหน้าตาร้านมาเพิ่มค่ะไปหาชื่อร้านใน Google Map มาให้ทุกคนดูค่ะแกะกินบนรถแบ่งกันกินคนละชิ้นสองชิ้นก็คุยกันอยู่ขำๆว่าทำไมรสชาติแปลกๆเป็นนมอัดเม็ดที่เหมือนรีดนมมาจากซากวัวที่ตายมาร้อยปีกลับบ้านมาเปิดดูขำไม่ออกขำไม่ออกอ้วกออกแทนซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ออกมาแล้วก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะเช่นขนมของจีนน่ากินยังไงก่อนอะไรผลิตอะไรผลิตจากจีนนี่ขอบายและกินต้องมีฉลากอย.ไทยติดทับก่อนนะทุกอย่างจีนล้วนหมดยันใบเสร็จต้องแจ้งให้หน่วยงานลงแล้วเป็นขนมที่น้องสัตว์เลี้ยงกินหรือเปล่าคะเวลาไปซื้อของเวลาไปซื้อแต่ยี่ห้อที่รู้จักอยู่แล้วอันอื่นๆยังไม่เคยลองเหมือนกันค่ะเห็นแบบนี้ยังไม่กล้าหดหูแทนหดหูแทนเจ้าของโพสต์เลยอย่าว่าแต่ขนมจากจีนเลยแค่ของใช้จะซื้ออย่างคิดแล้วคิดอีกฉันไม่กล้ากินของจีนเพราะแบบนี้แหละเขาบอกวันผลิตน่ากลัวทางนี้กินนมอัดเม็ดจิรดาอย่างเดียวเลยค่ะเป็นต้น